ปัญหาขยะที่มีการทิ้งเกลื่อนกลาดก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวด้วยนะครับ ซึ่งชาวบ้านที่ตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ก็มีการออกมาร้องว่าพบกองขยะสารพัดชนิด เกลื่อนริมถนนติดกับป่าชายเลนคลองกระโสม หวั่นว่าจะกลายเป็นขยะทางทะเลครับ ชาวบ้านในอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาได้ร้องเรียนว่ามีกองขยะเกลื่อนอยู่ริมถนนใกล้กับตลาดกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาในเส้นทางที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาลงเรือท่องเที่ยวอ่าวพังงา ซึ่งเมื่อผ่านไปผ่านมาก็รู้สึกไม่ค่อยดี ผู้สื่อข่าวก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ เพราะว่าบริเวณริมถนนเพชรเกษมสายตลาดกระโสมโคกลอย บริเวณตั้งแต่สะพานกระโสมไปจนถึง3แยกกระโสม2ตรงข้ามกับศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนที่ 14 ตะกั่วทุ่ง โดยริมถนนด้านซ้ายพบกองขยะชนิดต่างๆครับ กองเกลื่อนอยู่ริมทางมีทั้งขยะทั่วไปขยะจากการก่อสร้างทั้งที่แบบทิ้งทับถมมานานแล้ว และก็แบบที่เพิ่งทิ้งใหม่ๆ เพราะว่าบางส่วนก็ไหลลงไปยังป่าชายเลนริมคลองกระโสม ซึ่งนับว่าขยะพวกนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในปัญหาขยะทะเลที่พบอยู่ในอ่าวพังงาครับ
นายวีรศักดิ์พวงจิตสมาชิกสภาอบจ.พังงานะคะเขตอำเภอตะกั่วทุ่งให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ค่ะว่าตนเองนั้นเป็นอดีตกำนันในพื้นที่นี้มาก่อนแล้วก็ได้พบเห็นว่ามีการนำขยะมาทิ้งอยู่เรื่อยๆทั้งจากชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานราชการโดยเฉพาะขยะจากการก่อสร้างและการปรับปรุงสถานที่ต่างๆตนเองเนี่ยเคยมีการเสนออาสาที่จะนำเครื่องจักรเนี่ยมาช่วยปรับปรุงแต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานเจ้าของพื้นที่แถมยังบอกว่าถ้าใครนำเครื่องจักรลงไปทำในเขตป่าชายเลนก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายตนก็เลยเฉยปล่อยให้ท้องที่จัดการแก้ไขเองและล่าสุดนั้นก็พบว่าศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนที่ 14 ก็ได้มีการนำป้ายมาติดตั้งห้ามนำขยะมาทิ้งฝ่าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ